สมัยก่อน บอกให้คนภาวนาก็ พูดเพียงแต่ว่าก็ให้หลับตา ตอนนี้ก็เราบอกว่าเอาปิดมือถือ มันมันสื่อสำคัญมาก เราเปิดมือถือไว้มันก็เหมือนกับว่าเราเป็นทาสเขา เขาเขาล่ามโซ่ เราอยู่ที่ไหนที่ไหนใครก็อยากจะติดต่อก็ติดต่อได้อยากจะพูดก็พูดได้ตามอารมณ์ของเขา เราก็เลยกลายเป็นทาสอารมณ์ของเขา ทั้งวันทั้งวัน พอเรา ปลดจากนั้นไปเราก็เอาให้เป็นทาสของอารมณ์ตัวเองดีกว่าเขาไม่ได้เรียกว่าทาสก็เอาอยากจะให้อารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่ สักพักหนึ่ง แต่ว่าอิสระที่จริงอารมณ์ของเรามันไม่แน่นอน บางทีจะพาให้เราทุกข์ เราจะปล่อยให้เขามีอำนาจทำไม ต้องใช้ปัญญาให้ปัญญาเป็นใหญ่ในชีวิตของเรา ถึงจะถูก เรียกว่าอย่าให้อารมณ์ อยู่เหนือหัวใจของเราเราต้องเอาเหตุผลขึ้นมาก่อน พระพุทธเจ้าจึงบอกไว้สิ่งที่เราพอจะทำในโลกนี้มีสี่อย่างคือหนึ่งสิ่งที่เราชอบทำและให้ผลเป็นความสุข สิ่งที่ไม่ชอบทำและให้ผลเป็นความทุกข์นั่นพวกนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย สิ่งที่เราชอบทำให้ผลเป็นสุขก็ทำได้ ไม่ชอบทำให้คนให้ผลเป็นทุกข์ไม่อยากทำ ปัญหาอยู่ที่ว่าสิ่งที่เราชอบทำจะให้ผลเป็นทุกข์ ในระยะยาวและสิ่งที่เราไม่ชอบทำจะให้ความสุขเป็นผลในระยะยาวตรงนี้แหละเป็นเครื่องวัดปัญญาของเรา ไม่ต้องเอาธรรมะชั้นสูงๆเรื่องไตรลักษณ์เรื่องปฏิจจสมุปบาทมาวัดปัญญาวัดเป็นปัญญาตรงนี้แหละเราพอจะห้ามจิตใจของเราได้ไหมห้ามอารมณ์ได้ไหม เอาเหตุผลยาวๆระยะยาวเป็นใหญ่ได้ไหม มีวิธีการอะไรได้ที่ใช้ ล่อให้ใจยินดีที่จะทำสิ่งที่ ไม่ชอบทำได้ให้ผลเป็นสุข มีวิธีการที่จะห้ามจิตใจให้ได้ จนได้ผล ว่าสิ่งที่เราชอบทำได้ผลเป็นทุกข์ห้ามไม่ให้ไม่ให้ทำ ตัวนี้แหละที่เราฝึกปัญญา เรียกว่ารักตัวเองจริงๆสงสารตัวเองจริงๆไม่ปล่อยตัวเป็นทาสของใครๆเท่านั้นไม่ต้องเป็นทาสของเขาไม่ต้องเป็นทาสของอารมณ์ของเรา ถ้าคิดอยู่ในจิตใจของเราก็เหมือนเป็นคณะกรรมการหลายคนหลายฝ่าย ที่หวังความสุขที่แท้จริงก็มีที่เอาความสุขแบบชั่วแล่นก็มี ที่ไม่สนใจระยะยาวจะเป็นยังไงขอให้ได้ในระยะนี้ เร็วๆเนี่ย เนี่ยตรงนี้แหละที่เราต้องรู้จักห้ามตัวเอง ก็มีการภาวนาเป็นวิธีการที่ดีที่สุด ก็เรากำหนดลมหายใจเข้าออกก็เป็นที่สบายของเรา เพราะมันสบายอยู่ภายในเนี่ย ความหิวที่อยากจะได้ความสุขเร็วๆมันก็อ่อนลงไปเพราะเรามีความสุขมีอยู่แล้วมีอยู่ตรงนี้แหละ ติดต่อเมื่อไหร่ก็ได้กำหนดลม พับสบายเมื่อนั้นนั่นแสดงว่าเรามีวิชาป้องกันตัวได้ ให้เป็นอิสระไม่ต้องเป็นทาสของใครๆเท่านั้น